มาครับวันนี้มาพบกับครัวหลวงกุ๊กอีกเมนูนะครับ ผัดถั่วหอกกับเลือดหมูครับผม น่ากินหมาครับผมมามามาครับมากินข้าวกัน มาครับผมผัดเลือดได้ข้าวกับ กระเทียมได้หอมๆครับผม เป็นเลือดหมูนะครับตัวนี้ ผัดไอออกหอมมาก่อนเลยครับผมแล้วก็ใส่ เดี๋ยวใส่ตัวออกตามไปเลยนะครับ ใส่ถั่วหอกเลยครับผม ไปผัดให้เข้ากันเลยครับ ตามด้วยเครื่องปรุงน้ำปลา ซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม รสดี แล้วก็น้ำตาลนิดนึงครับ เรามาผัดให้เข้ากันครับผม ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวก็เติมท็อปปิ้งนะครับต้นหอมผักชีด้วยไปเพื่อความสวยงามด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ผัดให้เข้ากันครับผม